ฟันของลูกขึ้นช้าแค่ไหนเรียกว่าผิดปกติค่ะ คุณแม่หลาย ๆ ท่านมีความกังวลนะคะ ว่าลูกของเรา1ขวบแล้วฟันยังไม่ขึ้นเลย ถือว่าผิดปกติไหมควรพาลูกไปพบคุณหมอฟันหรือเปล่าสำหรับฟันของลูกนะคะ จะขึ้นเร็วหรือขึ้นช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์เป็นหลักค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ของลูกนะคะ เป็น คนที่ฟันขึ้นช้านะคะ เช่น คุณพ่อตอนเป็นเด็กฟันขึ้นตอนปี 2 เดือน คุณแม่ฟันขึ้นตอน 1 ปี ลูกก็อาจจะฟันขึ้นช้านะคะ อาจจะฟันขึ้น 1 ปีขึ้นไปถึงจะขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่อย่ากังวลนะคะ ฟันของลูกเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าจะขึ้นเร็วหรือขึ้นช้า บางคนก็ขึ้นตอน 3-4 เดือนขึ้นไปก็มีนะคะ ถือว่าค่อนข้างเร็ว โดยเฉลี่ยฟันของเด็กนะคะ จะขึ้นประมาณลูกอายุประมาณ 6 เดือนนั่นเองค่ะ แต่เราก็สามารถเลทได้นะคะ หรือว่าช้าได้ประมาณถึง 18 เดือน หรือว่า 1 ปีครึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าลูกของคุณแม่ท่านไหนที่ 1 ปีครึ่งแล้ว ฟันของลูกยังไม่ขึ้น อันนี้อาจจะมีอะไรผิดปกติในเหงือกของลูกไหมรากฟันฟันซ้อนอะไรหรือเปล่า ต้องพาลูกไปพบคุณหมอฟัน แต่แค่ปีเดือน 2 เดือนแล้วฟันลูกยังไม่ขึ้นอย่ากังวลนะคะ สามารถรับประทานอาหารได้ตามปกติ ถึงแม้ฟันของลูกจะยังไม่ขึ้น 1 ขวบแล้ว เราก็สามารถให้ลูกรับประทานอาหารได้เหมือนผู้ใหญ่ข้าวสวยหุงนิ่มๆได้เลย อาหารก็ทานเหมือนผู้ใหญ่นะคะ รับประทานอาหาร 3 มื้อได้เลย เพราะว่าเด็กอายุ 1 ปีขึ้นไปนะคะ อาหาร 3 มื้อเป็นหลักรับประทานเหมือนผู้ใหญ่ เพียงแต่ว่าไม่ปรุงรสอาหารจัดจนเกินไป แล้วก็ ไม่เขาเรียกอะไรอย่าให้ลูกกินพวกขนมพวกของหวานน้ำหวานเยอะจนเกินไป แล้วก็อาหารว่างนะคะระหว่างมื้อก็สำคัญสำหรับการให้ลูกดื่มนมลูก 1 ปีขึ้นไปแล้วนะคุณแม่อย่ากังวลมากเรื่องของการดื่มนมนะคะ ให้ลูกกินอาหารเป็นหลักแล้วก็ให้กินนมเป็นรองนั่นเองค่ะ